ธนบัตรแบบที่ สิบสาม ชนิด ห้าร้อย บาท ใช้หมุนเวียนทั่วไป ด้านหน้ามีพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงชุดจอมทัพไทย อยู่เบื้องขวามือ ด้านขวามือของพระองค์ มีพระลัญจกร ราชวงศ์จักรี ด้านล่างมีลายกระจังตัวอ้อยประกอบ ล้อมรอบด้วย ลายกนกสี่ตัว และทั้งด้านข้าง และด้านล่างซ้ายขวา ด้านหลัง ด้านหลังมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราชอยู่เบื้องหน้าภาพพระบรมมหาราชวัง ด้านล่างขวา ล่างสุดเหนือตัวเลขอาราบิกบอกราคาธนบัตรห้าร้อยบาทมีคำว่า พระบาทสมเด็จพระ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพัน สามร้อยห้าสิบสอง พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ประกาศใช้ สิบหก กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ขนาดกว้าง แปด ยาว สิบหก เซนติเมตร ลายน้ำ พระบรมฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอยู่ในลายพื้นสีขาว สีม่วง ข้อสังเกต ธนบัตร ห้าร้อย บาทชนิดนี้แตกต่างกับชนิดที่ระลึก เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระเจริญ พระชนมายุ เก้าสิบ พรรษาตรงที่ไม่มีคำว่าสมเด็จพระ ศรีนครินทราบรมราชชนนี เก้าสิบ พรรษาเหนือตัวเลข ห้าร้อย บาทบอกราคาธนบัตร และไม่มีลายน้ำ พระบรมฉายาลักษณ์จะต่างแตกต่างกัน รวมทั้งไม่มีลายอักษร ตัวจิ๋ว รวมทั้งไม่มีอักษรตัวขนาดจิ๋วคำว่าทรงพระเจริญบนเส้นใจขวางของธนบัตร Thirteen Series Banknote five hundred baht Circulation Banknotes Printed by Note Printing Works, Bank of Thailand Announced September sixteen, nineteen eighty-seven. Measurement semicolon eight by sixteen centimeter. Watermark semicolon a portrait of King Rama nine painted in a white background. Color purple. Number of printing eleven million banknotes.